เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตลกแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับบอลเชิญยิ้ม และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดบ้านหลังใหม่ที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทให้ทุกคนได้ชมกันแบบเต็มๆค่ะ โดยภรรยาสาวคนสวยของหนุ่มบอลอย่างสาวยูริสุกานดา ก็ได้เผยว่าก่อนหน้านี้มีบ้านทั้งหมดสองหลัง แล้วก็ตัดสินใจขายบ้านทั้งสองหลังทิ้ง แล้วเอาเงินมาซื้อบ้านหลังนี้แทนค่ะ โดยครอบครัวตนมีความเชื่อว่าย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วมันย่อมดีกว่าเสมอ ทั้งนี้บ้านหลังนี้สาวยูริเป็นคนตกแต่งเองทั้งหมด ยกเว้นโคมไฟในห้องกินข้าวซึ่งเป็นของแต่งบ้านชิ้นเดียวในบ้านที่หนุ่มบอลเป็นคนเลือก โดยบ้านมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทของหนุ่มบอลนี้เป็นบ้านสองชั้น โดยชั้นล่างประกอบด้วยห้องนั่งเล่น ห้องทำบัญชี ห้องกินข้าว ห้องครัวฝรั่งในบ้านและครัวไทยหลังบ้าน โดยชั้นสองก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งเมื่อขึ้นไปชั้นสองก็จะเจอกับโถงทางเดินและห้องพระ ในส่วนของห้องนอนก็ถูกตกแต่งไว้อย่างเรียบง่าย โดยข้างในห้องนอนของทั้งคู่จะมีห้องแต่งตัวแบบบิวท์อินอยู่ข้างในอีกด้วย และข้างในห้องแต่งตัวก็จะมีห้องน้ำที่ถูกตกแต่งอย่างเรียบหรูอยู่ข้างในอีกที